เตาผิงนั่นน่ะเอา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 อย่าไปใกล้เตาผิงนะเข้าเตาอบเลยนะ เตาผิงใต้ต้นบ้านน่ะ อืม เอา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  โอ้ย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  ดูแล้วก็มีความสุขไปกับเขานะดูสิเขาหยอกกันแม่ลูกเขา เอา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  อย่ามาใกล้ลูกหลานที่หลานหยอกกันอยู่เอ๊ะกิวเบิร์ตเนี่ย มาทำหลานทำไมหลานเจ็บนะลูก มันขั้นเขียว แมวใหญ่ขั้นเขียวบ่ อืมมาทำหลานทำไมล่ะเนาะเนาะลูกเนาะอืม อืมดมตะแมว ไอ้นั่นดอกกันดอกกันนะอะไรกันกันกันนะ อืม อืมหามาม่าน่ะ เอา เอา เอาเอาเต้นกระด้งกระเด้งเอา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 เต้นกระด้งกระเด้งเอาเอาเอา วิ่งไปไหนโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตหงายท้องหงายท้องลูกแม่ จะมาเล่นกับแมวทุกวันนะ ป้อนนมแล้วก็พาเขาเล่นเล่นกับเขา เอายุ้มดากแม่เอาเอาเอา เข้าไปทำไมนั่นนะลูกมีกี่ตัวดูสิโอ้เยอะเลย เร็วมาเร็วเร็วเร็วอย่าไปใกล้กันนั่นนั่นอย่าไปทำเด็กนะลูก อย่าไปทำหลานนะ เมื่อคืนลูกเขาเล่นซุกซน เดินออกจากกรงแล้วทีนี้แม่เขาก็ร้องลูกฉันไปไหนลูกฉันไปไหน ตีหนึ่งตีสองแม่ก็ต้องมาหาลูกให้เขาเพราะว่าเขาจะแอบไปอยู่ในใต้นั้นแล้วแม่เขาหาไม่เจอ เขาก็เลยโอ้ยช่วยฉันด้วยก็จะประมาณนี้